มันเล็กไหมยังไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ไอ้มาร์คมึงไปรอส่องไฟไอทิวไปไอทิวมันเสร็จรอ
กูไปบ้านเล็กนะเอ้ยบ้านใหญ่ดีกว่า
เดี๋ยวกูไปสั่งปั่นเครื่องให้มึงปั่นเครื่องตรงไหนหอคอยใช่ปะ
บ้านเล็กวิ่งแล้ว
ไอตรงแทงน้ำ
วิ่งมาเล่นบ้านใหญ่นะ
ไอ้มาร์คมันปิดไมค์อยู่
มันเอากูนะมันจะเอาให้กูถึงตายทุกคน มันจะเอากูถึงตาย
ล้มล้มล้มที่โล่งๆไอทิวไอ้มาร์คมันรอส่องไฟ
โอ้ขอบคุณมากพี่มาร์คที่ลดบอลลัดให้ผม เล่นกันอยู่แบบนี้แหละ แล้วกูโคตรนิ่ง กูนิ่งมาก ไอ้มาร์คกูนิ่งมาก โหมาร์คกูนิ่งไป โหมาร์คเล่นกันอยู่เป็นชาติอะ
อันนี้คือได้ไฮไลท์อะ
พี่ทิวฮะ
เอาไปลงยูทูบปะเนี่ย
โหพี่ทิวกี่เครื่องก็ไม่รู้มึงมึงเอามาดิมึงมาดิ
ไอ้มาร์คไปบล็อกไอทิวต่อไป
โหมาร์คไม่ไหวมาร์คไม่ไหว คนนี้ไม่ไหวจริง
ไปบล็อกทิวต่อไปบล็อกทิวต่อ
มาร์คริมหน้าต่าง
ไอทิว
มาร์คแอลกัน
ลงตรงไม้ปะ
มันมันรู้มันรู้มันรู้
ทิวเข้าไว้เข้าไว้เข้าไว้ เข้าไว้เข้าไว้เดี๋ยวกูไปดึง ไปอยู่เร็ว
มันมันไล่มาอยู่มันไล่มาอยู่ เออผ่านนั้นแหละอิง เออไปบ้านเล็กไปบ้านเล็ก บอกให้หนู
ฮิวแล้วเหรอฮิวต่อไหมฮิวต่อไหมมันไล่มาแล้วไอ้มันไล่เพื่อนแล้ว
มาเลยมาแล้วหิวเลยหิวเลยโหมาร์คเป็นไงเกมโหเกมแม่งจะพลิกแล้วเนี่ย